ครับพี่น้อง
วัดប្រពីព្រឹងក្លៀនធ្វើនសារ៉ាដូរូសូសេនរៀនណាប៉ាតានចាស់រៀនគីថាចាប់ពាក្យសេនគ្រប់រៀនខមាត់ជួសិនទនមានដែលខែនងយួចាយ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาจับ เขียดครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับจับเขียดใส่เบ็ด นี่ครับ ใส่เบ็ดปลาช่อนครับพ่อแม่พี่น้อง เขียดนี้โอ้โหปลาช่อนชอบมากครับในฤดูลมหนาววันนี้ก็เลย มาหาเหยื่อเอาไปใส่เบ็ดก็คือเขียดแต่บ้านผมเรียก เก็บกัดครับเก็บกัดครับพี่น้องนี่ครับ วันนี้ก็ได้ประมาณเกือบยี่สิบตัวแล้ว นะครับเดี๋ยวพาไปดูวิธีการ จับกันเด้อพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องมันกล้องมัวมัว นี่ครับ ก็ ช่วง ต้นเรียกว่าฤดูกาล ช่วงต้นหน้าหนาวครับก็คือลม ลมหนาวเริ่มมานี่ปลาช่อนจะกิน เบ็ดดีมากครับโดยเฉพาะเหยื่อนี่แหละครับ นี่พี่น้องได้แล้ว อุ้ย เด้อพี่น้อง นี่ครับ ตัวที่สิบเก้า นี่ครับพี่น้อง ตัวที่สิบเก้า ผมจับด้วยผมนับไปด้วยครับ สิบเก้า โอ้ยตัวนี้ ไม่ทันกลับไปแล้ว นี่ครับหาเลาะเลาะตามนี้แหละพี่น้อง นี่ครับปุ๊บ นี่พี่น้อง ตัวที่ยี่สิบนี่ครับ ที่บ้านผมเรียก เก็บอัด ปลาช่อนชอบมาก นี่ยี่สิบแล้วอ่ะ ครับพี่น้อง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดตัวแล้ว ตัวนี้ สองตัวติดกันเลย ยี่สิบสอง นี่ครับอีกตัวหนึ่ง ยี่สิบสาม ยี่สิบสามตัวแล้วพี่น้อง อือหือโอ้ตัวนี้ลื่นมากเลย นี่ครับตัวนี้ ปั๊บ ยี่สิบสี่ ปึ๊บโอ้ยลื่นมากตัวนี้ครับ ยี่สิบสี่ตัวแล้วพี่น้อง เลาะหาเรื่อยๆ ไปแล้วโดดไปแล้ว มีลูกปูด้วยครับ โอ้โหปลาช่อนด้วยพี่น้อง ปลาช่อนตัวน้อยครับ สองตัวปลาช่อน สามตัว ยี่สิบสี่นี่ครับอีกตัวหนึ่ง ปั๊บปั๊บนี่ครับ ยี่สิบห้า ได้สักร้อยตัวครับ สิบห้าแล้ว ลูกปลาช่อนด้วยพี่น้อง นี่มีตัวหนึ่งอ่ะ โอ้โนโนโนมีโดดมีโดดมีโดด นี่ครับยี่สิบหก ขีดอีโม่ด้วยพี่น้องโดดไปแล้วนี่ปลาช่อนครับ ปลาช่อนไปแล้วไปแล้ว นะครับลูกปลาช่อน เยอะครับมันขึ้นมา บนหมู่บ้านเข้าหมู่บ้านนะ อ่ะ ยี่สิบห้าตัวแล้วพี่น้อง เอาแล้วเลาะไปเรื่อยๆครับ นี่ครับเจออีกตัวแล้วครับ นี่ครับ ปึ๊บ ยี่สิบหก นี่ตัวแล้วครับ ยี่สิบหก บ๊อบยี่สิบเจ็ด โอ้อันนี้สองตัวติดเลยครับ ยี่สิบเจ็ด นี่เลยพี่น้องเห็นไหม นี่ครับ จึ๊บ ยี่สิบแปด มีตัวหนึ่งนี่ครับซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ นี่เจอ ปึ๊บ นี่ครับ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าแล้วพี่น้อง นี่ครับอีกตัวหนึ่ง ปุ๊บ นี่ครับ สามสิบตัวแล้วอ่ะ นี่มีพรางตัวครับปุ๊บนี่ สามสิบเอ็ด นี่ครับตัวที่สามเอ็ด มีพรางตัวด้วยครับปุ๊บนี่ สามสิบสอง สามสองตัวแล้วครับ ดูตัวนี้ดูครับพี่น้อง นี่ครับสามสอง บ๊อบ สามสาม ปลาช่อนนะชอบกิน เขียดกระอัดนี่แหละครับ ครับมีสองตัวเลยตรงนี้ครับ จึ๊บปูสองตัวแล้วครับนี่ครับ สามสี่สามห้า นี่ครับท่านผู้ชม ก็ จับก็จะใส่ในขวดนี่ครับ สามสี่สามห้า เอา สี่ห้าได้สักร้อยตัวไหมนี่ สี่สามห้า ช่วงนี้น้ำมันลดครับ แต่น้ำมัน เยอะนี่โอ้มันขึ้นมาเต็มเลย สามห้าแล้วพี่น้อง สามสิบห้า โอ้ฝั่งนี้ไม่มีเลย สามสิบห้า โอ้นี่ มีหมอบกับมีหมอบอยู่ อ๊บนี่ครับ สามสิบหก ปึ๊บโอ้ยตัวลื่น สามหก ตัวนึงครับ ปึ๊บโอ้ยตัวลื่นไปแล้วครับ สามหก โอ้ยนี่ นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ปึ๊บนี่ สามเจ็ด โอ้ นี่ครับ สามเจ็ด อีกตัวพี่น้อง เอ๊บนู่นลุด จึ๊บ นี่ สามแปด เอา สามสิบแปดตัวแล้วท่านผู้ชม มีตัวครับอีกตัวครับนี่ครับ สามเก้า สามสิบเก้าตัวแล้วครับ หยอดเข้าไป สามสิบเก้า น้ำแห้งเร็วมากเลย สามสิบเก้าตัว โอ้ปลาช่อน มีแต่ลูกปู ปู สามสิบเก้าตัว เดี๋ยวย้อน เลาะย้อนไปพี่น้อง คือมี ได้สักสี่ห้าตัวอีก ที่ได้สามสิบเก้าตัวแล้ว น้ำลงเร็วมากเลยครับ มีรถมาอีก รถมาท่านผู้ชม อู้ โดดหายเลย โอ้นี่ตัวที่สี่สิบ นี่พี่น้องตัวที่ สี่สิบมาแล้ว ตัวที่สี่สิบเอาเจออีกตัวแล้ว ตัวที่สี่สิบเอ็ด นี่ครับ ปุ๊บ ตัวที่สี่สิบเอ็ดมาแล้ว ตัวที่สี่สิบสองโหดูเขาอำพรางพี่น้อง นี่เห็นแต่ลูกตา สี่สิบสองนี่ครับ สี่สิบสอง โอ้ย รถมานี้หมดเลยครับ รถมากระโดดหายหมดเลย สี่สิบสอง หายหมดเลย นี่ครับท่านผู้ชม สี่สิบสองตัวครับ เบ็ดผมมีอยู่น่าจะสามสิบกว่าหลัง นะครับ ในใจอยากจะหายได้สักหนึ่งร้อยตัวครับครับท่านผู้ชม ฮะ โอ้ มีปองช้างครับเข้าไปแล้ว มีปองช้าง นี่ไปดูตรง ใกล้ที่จอดรถอุ๊ชิตับพี่น้อง แถวนี้มีบ่แถวนี้ โอ้มือตบไตรประตูจ้อปลาช่อน ช่อนน้อย ช่อนน้อยไปช่อนน้อย แถวนี้มีไหม นู่นมีโอ้มีทั้งปลาช่อน สี่สอง ดูด้านหลังครับท่านผู้ชม โอ้ยน้ำแห้งหมดแล้ว มีสักตัวบ่น้อนี่ ไม่มี สี่สิบสองตัว ดูครับไส้เดือนเบลอเลยครับแสดงว่า ฝนทิ้งช่วงครับไส้เดือนมันออกอย่างนี้ครับ ตามโบราณเขาว่าไว้ครับ โอ้ เงียบตัวสี่สิบสาม โน่หาย อืมตัวสี่สิบสามได้แล้ว ตัวสี่สิบสี่ ปึ๊บ ตัวสี่สิบห้า นี่ท่านผู้ชม ห้า โอ้ สี่สิบห้าตัว นี่ครับ เดิน เลาะหาแถวบ้านนี่ครับ ได้สี่สิบห้าตัว เบ็ดสามสิบ สามสิบหลัง นี่ครับ เขียดครับเป็นเขียดกระอัดครับแถวบ้านผมเรียกว่าเขียดกระอัดครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับเขียดกระอัด ซึ่งปลาช่อนจะชอบมากครับเขียด เขียดนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อุ๊ชิตับจะไปใส่เบ็ด แล้วก็ไปตัดหญ้าที่ทุ่งนา ที่สระสามสิบเก้าปีของอุ๊ชิตับด้วยครับเดี๋ยวก็จะใส่เบ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันเนาะ นี่ครับ ก็ได้สี่สิบกว่าตัวแล้วพี่น้องนี่ครับก็ได้ ใส่เบ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันแล้วครับนี่ครับ รักทะเลหนะครับนี่ครับพี่น้อง โอเคครับก็ พอได้ไปใส่เบ็ดพรุ่งนี้อยู่ครับนี่ครับเขียด อ่าแต่บ้านผมเรียกเขียดกระอัดครับนี่ครับ รู้ภาษาอีสานกับภาษาไทยเขาเรียกว่าเขียดอะไรนี่ครับเขียดกระอัด ซึ่งปลาช่อนจะชอบกินมากครับในช่วงฤดูต้นฤดูหนาวนี่ครับช่วงที่ข้าวกำลังตั้งท้องแตกรวงนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้อุ๊ชิตับจะไปใส่ให้ดูเด้อพ่อแม่พี่น้องในรอติดตามชมกัน ก็วันนี้อุ๊ชิตับขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดตะพื้ตะพือกดกระดิ่งกดอะไรอะไรมาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้มีช็อตเด็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมแน่ครับอัปปะอัปปะอัปปะปะจื้อแน่นอนครับ very good แน่นอนครับปลาช่อนไซส์ใหญ่ๆครับโอเคครับเราชมกันเด้อ